วิธีการทำเปลสนามทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับวันนี้มากับพี่บังเก่งรถขุด
วันนี้ทำอะไรพี่วันนี้
อะไร วันนี้ผมจะสาธิตในวิธีการทำ เปลสนามเวลาเราไปป่าไปเขาแล้วมันเป็นยังไงพี่มันต้องหามเพื่อนเวลาโดนงูกัดใช่ไหมห้ามไปรัดไปอะไรวิธีเดียวคือต้องหามออก
อ๋อนี่กระสอบปุ๋ยใส่ข้าวนี่นะ
ใช่นี่มันใช้ได้ทางภาคอีสานภาคใต้ตะวันออกเรามีกันทุกหลัง
แล้วทำยังไงนี่
เดี๋ยวจะสอนไปดูกันอย่างแรกนะครับถ้าเป็นทหารผมจะสอนในวิธีของทหารก่อนให้เป็นเสื้อนะ
ครับครับ โอ้
ติดกระดุมให้หมดติดกระดุม
เอาติดกระดุมติดกระดุม
ติดกระดุมต่อจากนี้พี่มังเก่งทำไงรู้ไหม
ยังไงครับ
เอามือล้วงเข้าไปข้างใน
เอามือล้วง
เอาแขนเสื้อเข้ามาครับเอามาอยู่ข้างในนี้
อ๋อ
นี่ นั่นทั้งสองข้างเลย
อย่างนี้ป่ะ
นี่นั่นแหละนั่นแหละเอายัดเข้าไปข้างในนั่นแหละนี่มันเป็นสภาพนี้ลักษณะมันจะอยู่อย่างนี้
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาแล้วเข้าไปอย่างนี้ อ๋อ นี่เดี๋ยวลองดูลองดู
ทำทุกตัวเลย
นี่มันมี108 วิธี
ถูกเหมือนโบ้สอนนั่นแหละไม่เอามาใช้นะ จะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ
โอ้
มันเป็นวิธีง่ายที่สุด
นี่
เอาไม้มาสอด
เอา
สอด
สอด
นี่แหละ
อ๋อสอดกับแขนเสื้อ
ถูกต้อง
อ๋อ
พลิกมาอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
เห็นไหมทำไมผมต้องบอกให้ใช้กี่ตัว3ตัวใช่ไหม มันจะได้เท่าขนาดคน
อ๋อ
มันปี2 เป็ดแต่พี่
ก็ไม่มีอะไรเนาะตอนนั้นเนาะ
โอ้เขาไม่มีอะไรใครจะเบรกเปลสนามไปรบ
ก็เสื้อนี่ได้ เดี๋ยว
นี่
พอลองนอนดู
ได้นี่เราต้องจัดให้มันสวยๆนะ จัดไปสบายเลยถ้ายกสบายเลยนี่เห็นไหมแข็งแรงนะแข็งแรงนะครับทนทานใช้เสื้อของผู้บาดเจ็บเสื้อเราด้วยก็ได้เพราะเราใส่เสื้อซับในนะครับเอาถ้าเป็นชาวบ้านจะทำยังไงเสื้ออื่นนะไม่ได้แต่ต้องหาให้ที่เหมาะสมกับตัวเอง
ยก โอ้
นี่ต้องเป็นเสื้อยีนอย่างนี้นะครับมันถึง
ได้เลย
มันสบายเลยถ้าเสื้อยีนน่ะนี่ขนาดเสื้อทหารนะเสื้อยีนนี่เจ๋ว
แจ๋วเลยเนาะ
เอาแล้วถ้าเป็นชาวบ้านจะดีกว่านี้คืออะไรกระสอบนี่แหละดีที่สุดทำไงเดี๋ยวไปดูกัน